สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ ก็พามาวิ่งชมวิวนอกสถานที่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ตอบคำถามนะครับ เพราะว่าไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับ พิมพ์ถามอะไรมานะครับ ก็อาจจะเห็นเป็นบางช็อตนะครับ ที่มันแรนดอมขึ้นมาให้นะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ สถานที่ที่เรามาวิ่งกันนะครับ ทักทายนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ ใครเข้ามาก่อนมาหลังนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศก็สวยงามนะครับ นี่ก็วิ่งมา 3 รอบแล้วนะ 3 รอบนี่ก็หลายกิโลเหมือนกันนะ มีใครเข้ามาดูบ้างอย่างเนี้ย สวัสดีนะครับ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ไม่ได้มาเล่นเกมโชว์นะครับ อันเนี้ยนะครับ พามาดูนะครับ ครับ มาดูวิวดูอะไรกันนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อาจจะตอบคำถามไม่ได้นะครับ เพราะว่าถือโทรศัพท์มาเครื่องเดียวนะครับ ก็เป็นลานออกกำลังกายนะครับ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนอยู่ใกล้ๆ ก็ตอนนี้ยังอยู่นี่เลยนะครับ มาออกกล้องด้วยกันก็ได้นะครับ คนก็มาวิ่งเยอะนะครับ ครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นลานที่แบบมาอาจจะมาเต้นมาอะไรกันได้นะ ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างๆนะครับ ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ พี่พามาออกกำลังกายนะครับ เนี่ยครับ ออกกำลังกายยามเช้านะครับ ตรงนี้ก็มาเป็นประจำเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ให้ดูวิวนะครับ นี่มันก็มีเป็นที่สำหรับปั่นจักรยานนะครับ ก็มีนะครับสำหรับวิ่งก็มีนะครับ อันนี้เป็นสนามฟุตซอลเล็กๆนะครับ สนามฟุตซอลเล็กๆนะครับ คนก็มาวิ่งกันนะครับ เนี่ยครับ รอบๆนะครับ เนี่ยครับ รอบๆก็ดูสวยงามนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สวยงามนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ย มีใครด่าฟักมาเนี่ยไม่ <laughs> เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มีหอนาฬิกา มีอะไรนะครับ มากันได้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นริมแม่น้ำนะครับ มีกบมีอะไรให้จับนะครับ <laughs> จับกงจับกบอะไรก็มานะครับ เนี่ย เดี๋ยวพาเดินไปดูริมแม่น้ำสวยๆกันสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> ไปกี่คนนะครับ มากับเพื่อนนะครับ เนี่ยครับ ดู เนี่ยครับ ใครอยากมาลงจับกบมากันได้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ สวยงามนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อากาศดีมากครับ เนี่ยครับ ดูครับ เนี่ยครับ มันเป็นแบบสนามวิ่งด้านนอกด้านในนะครับ ก็มีนะครับ เนี่ย คือผมจะมาทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ทุกวันหยุดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สวยงามนะครับ สบายดีนะครับขอตังค์หน่อย <laughs> ไม่มีตังค์ให้นะครับ เดี๋ยวเรา <laughs> โอ้มีคนด่า เฮ้ย <laughs> อย่าหัวร้อนนะครับเรา ด่ากันไม่ดีนะครับด่ากันไม่ดีนะครับ นี่ครับไปนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามนะครับ ก็ทักทายทุกคนนะครับคนที่เข้ามาทั้งเข้ามาใหม่เข้ามาเก่านะครับทักทายทุกคนนะครับพอดีถ่ายทอดสดผ่านโทรศัพท์นะครับอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันทุกอันนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็เปิดกล้องแล้วก็ถ่ายทอดสดมานะครับ คือมัน ใช้แอป YT Gaming เนี่ยมันจะแรนดอมขึ้นมานะครับ บางอันมันก็ไม่ขึ้นมานะครับสำหรับที่น้องๆพิมพ์มานะครับเดี๋ยวก็ เราไปดูกันนะเดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเบื่อก็ <laughs> กดข้ามไปดูคลิปเกี่ยวกับการเล่น LINE Rangers นะครับอันนี้ ไม่ได้เล่น LINE Rangers นะครับพามาถ่ายทอดสดนะครับ เอา กล้องผมไปไหนเนี่ย นะครับก็ดูกันต่อนะครับ <laughs> ยังดูได้ไหมครับตอนนี้ แจ้งเข้ามาหน่อยนะครับว่ายังดูได้ไหม เนี่ยครับ ยังดูได้กันไหมครับหรือว่ามันเป็นหน้าจออื่นไปแล้ว เนี่ยครับ สวัสดีครับพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าตอนนี้ ยังอยู่กับหน้าจอเกมหรือเปล่าครับ ที่นี่ที่ไหนนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ยังดูได้เปล่าเอ่ยนะครับยังเห็นวิวไหมหรือว่าเป็นหน้าจอโทรศัพท์ เนี่ยครับ สวัสดีครับ <laughs> มาทันครับมาทันครับ ที่นี่เป็น เขาเรียกว่า เนี่ยครับ มันตั้งอยู่ประจำจังหวัดอยุธยานะครับ ภาพไม่ชัดน่าจะเป็นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้ใช้เน็ตโทรศัพท์ในการถ่ายทอดสดนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นลานวิ่งนะครับ เนี่ยครับก็มาดูกันได้นะครับ ครับขอบคุณนะครับ <laughs> ดูได้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ได้มาเล่นเกมโชว์นะครับคลิปนี้นะครับเรา พี่ดูหน้าหน่อยดิ <laughs> ถ่ายทอดหน้าเลยเหรอโอ้โหไม่ดีมั้งครับอายครับ ลูกไม่หล่อพ่อไม่รวย เดี๋ยวครับก็อย่าลืมนะครับน้องๆทุกท่านนะครับ เราต้องมีการออกกำลังกายด้วยนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ไม่ใช่ว่า จะไม่แบบออกกำลังกายเลยนะครับก็ไม่ดีนะครับ มาทันนะครับ ทุกคนมาทันนะครับ มากันทันนะครับ รหัส ID ลอง ขอรหัส ID ลองพี่ได้ไหม ให้ไม่ได้นะครับ พี่เอาไว้ทำคลิปวิดีโออยู่นะครับ เนี่ยครับ วิ่งมาวิ่งมามันก็จะมีเนี่ยรถไฟให้ มีรถไฟด้วยนะ เนี่ย ใครชอบถ่ายรูปก็มาได้นะครับ อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ครับ อากาศก็กำลังวิ่งสิครับ <laughs> ถ้าวิ่งเดี๋ยวมันภาพสั่นนะครับ อันนี้เดินนะครับ นี่กำลังเดินอยู่นะครับ นี่ครับ ดูครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรถไฟกันนะครับ ไปดูรถไฟเนี่ยครับ รถไฟ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็น่าจะรู้จักที่นี่ดีนะครับ เนี่ยครับ อายุ 28 ปีแล้วนะครับ มาวิ่งครับ มาวิ่งครับ พี่มาวิ่งนะครับ เนี่ยวาบนะครับ ชุมทางบ้านภาชีนะครับ เนี่ย มีรถไฟด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็มาถ่ายรูปเล่นกันได้นะครับ เนี่ย ก็เหมาะกับแบบน้องๆที่จะมาเที่ยวนะครับ มันมีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับ เนี่ย เป็นลานเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นนะครับ เนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนไปย้อนมานะครับ มาทันนะครับ พี่ทำไมไม่วิ่งนะฮะ <laughs> อยู่กำแพงเพชร โอ้ อยู่กำแพงเพชร ครับครับ เนี่ยครับ อ่ะนะครับ เราก็วิ่งกันสักหน่อยแล้วกันนะ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ นี่ครับ วิ่งแล้วนะครับ ใช้มือจับถ่ายทอดสดนะครับ สำหรับใครที่ถามว่าใช้แอปอะไรก็ YT Gaming นะครับ ในการถ่ายทอดสดนะครับ ยังดูได้กันอยู่ใช่ไหมนะครับ มาวิ่งครับ มาวิ่งครับ หนาวแล้วครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็อากาศหนาวพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ <laughs> เนี่ยครับ ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้หน่อยดีกว่านะครับ ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ถ่ายลงมา วิวน่าจะสวยนะครับ อ่ะ นะครับ นะฮะ โชว์เงาหน่อยนะ เนี่ยครับ <laughs> โชว์แค่เงานะครับ <laughs> อยู่จังหวัด ตอนนี้อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อำเภอ ที่จริงก็มาทำงานนะครับ เนี่ยครับ ใครอยู่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็มาจอยกันได้นะ ก็มาวิ่งนี่ตลอดแหละครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปนะครับ พาไปถ่ายวิวจากด้านบนลงมานะครับ มากี่โมงอะเสาร์อาทิตย์ก็มาประมาณช่วง ตั้งแต่7โมงจนถึง9โมงหรือ10โมงครับประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้เล่นเกมนะครับพามาออกกำลังกายนะครับ เนี่ยครับ เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหลมแรงครับลมแรงมากครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อะไรพี่ลองหันมา พี่เล่นเกมคลิปนี้ไม่ได้เล่นเกมนะครับ บ้านเกิดอยู่จังหวัดยโสธรนะครับ แต่ว่ามาทำงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มาอยู่นี่ได้ 3-4 ปีแล้วนะครับก็คงอยู่ยาวครับมาทำงานที่นี่นะครับ เนี่ยครับดูรอบๆนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับเป็นที่ที่สวยมากนะครับ เปิดให้ออกกำลังกายฟรีนะครับดีมากๆเลยนะครับ <laughs> ชื่อโลดนะครับพี่ชื่อโลดนะครับ ทำงานอะไรนะครับ ทำงานอะไรก็ ทำงาน <laughs> จบวิศวกรมานะครับเรียนวิศวะนะครับก็ทำงานเกี่ยวกับสายที่เรียนมาแหละครับ ว่างๆก็มาทำคลิปนะครับ <laughs> ทำคลิปลง YouTube นะครับเป็นการ คลายเครียดจากการทำงานนะครับก็สนุกดีนะครับการทำคลิปวิดีโอลง YouTube นะครับก็มีโอกาสได้คุยกับน้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับที่เล่นเกมหรือว่าไม่เล่นเกมเข้ามาดูกันนะครับ อ๋อทำไมไม่มีคนอ่ะมีอยู่ครับเนี่ยคนมาน้อยนะครับเนี่ย คือเป็นที่ที่ดีมากครับคน คือถ้ามาตอนเช้าคนมาน้อยนะครับแต่ว่าตอนเย็นๆเนี่ยคนเยอะนะครับผมก็เลยไม่มานะครับก็เลย เลือกมาแค่ตอนเช้านะครับมาตอนเช้าดีกว่านะครับเนี่ย คนน้อยนะครับ ถ่ายรูปแฟนให้ดูเหรอ <laughs> แฟนพี่ไปวิ่งแล้วมั้ง ไปวิ่งอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอแล้วครับ เห็นเงาครับเนี่ย เห็นเงาไหมครับเนี่ย <laughs> 1 + 1 เท่ากับ 2 <laughs> โอเค เนี่ยก็มาดูกันได้นะฮะ สวยงามทีเดียวนะครับลานตรงนี้ ก็ส่วนมากก็มีคนมาเต้นมาอะไรกันนะออกกำลังกายกันเด็กๆของจังหวัดอยุธยาก็มาเล่นกันเยอะนะครับแถวเนี้ยแต่เขามาช่วงเย็นกันนะ พี่ก็เลยมาช่วงเช้านะครับจะได้ไม่เจอคนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากมาพบกันนะครับหรือว่าอยากมาออกช่อง <laughs> มาถ่ายทำร่วมกันก็มา เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ช่วง7 โมงเป็นต้นไปนะครับอยู่นี่แหละครับ มาวิ่งนะครับมาวิ่งนะครับวันนี้เรามาวิ่งนะครับหลายๆคนเข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้ว่างงว่าพี่มาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> พามาวิ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ดูวิวกันไปเต็มๆแล้วนะครับ เนี่ยครับ อากาศดีมากนะครับ โอ้โหลมแรงมากครับ <laughs> อายุ 28 นะครับ ขอ ID Line หน่อยผมไม่มีนะครับ อ้าวกลับมาหน้าจอนี้เฉยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นคลิป การถ่ายทอดสดสั้นๆนะครับ ใครที่ ไม่ชอบดูแบบนี้นะครับ ก็ข้ามไปดูการเล่น LINE Rangers แล้วกันนะครับ ก็ลงเกมก็ได้นะครับ แต่อันนี้ที่ได้ทำแบบนี้นะครับ ก็คืออยากจะแนะนำนะครับ ให้คน หรือว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ดูอยู่นะครับ ก็ออกมาออกกำลังกายกันนะครับ ถ้าเราเล่นเกมอย่างเดียวนะครับอ้าวถ่ายเงาให้ดูเลย ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ <laughs> โชว์เงา นะครับ ขนาดเงายังหล่อครับ ตัวจริงจะหล่อแค่ไหนนะครับ ก็มาดูกัน <laughs> เนี่ยครับ ก็มาดูกันได้นะครับออกกำลังกายกันนะครับ เล่นเกมอย่างเดียวมันก็จะเบื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับ ก็ร่างกายไม่ดีนะฮะ ขอดูหน้าหน่อย <laughs> ขอดูหน้าหน่อย ก็ <laughs> คลิปนี้ไม่โชว์หน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เห็นเงานะ เดี๋ยว100,000 sub มาโชว์หน้า ก็มีโชว์หน้านะบางคลิปคลิปจับกาชาโอ้โหลมแรงครับโอ้โหโทรศัพท์เกือบร่วง โอเคนะครับใครมาไม่ทันก็ดูย้อนหลังแล้วกันนะครับ ก็คงต้องลากันไปประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปถ่ายทอดสดคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับจะจบคลิปแล้วนะใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะครับ จะจบคลิปแล้วนะครับใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับลากันไปแล้วนะครับเดี๋ยวทำคลิปการเล่นเกมต่อแล้วกันนะครับคงเป็นช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับถึงมีลงนะครับโอเคครับสวัสดีครับ